สร้างอนุสาวรีย์เป็นที่ระลึกให้กับท่านโกษาปานนะฮะที่เมืองเบรสนะฮะเมืองเบรสอยู่เมืองชายฝั่งของประเทศฝรั่งเศส ซึ่งเป็นเมืองที่ท่านโกษาปานเนี่ยขึ้นฝั่งประเทศฝรั่งเศสเป็นครั้งแรกนะครับ และมีการเปิดอนุสาวรีย์เมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ปี 2563 ซึ่ง สร้างขึ้นเพื่อเป็นเกียรติยศให้กับท่านโกษาปาน ซึ่งสร้างความสัมพันธไมตรีที่ดีกับระหว่างไทยกับฝรั่งเศส เราจะมาพูดกันถึงเหรียญโกษาปานนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ทำขึ้นจาก โรงกษาปณ์กรุงปารีสนะครับ Monnaie de Paris นะครับ ซึ่ง จะเล่าความเป็นมาของเหรียญนี้นะฮะ เหรียญเนี่ยจะมีหลาย ๆ รุ่นนะฮะรุ่นแรกนี่ก็จะเป็นเหรียญเล็กนะฮะที่ทำในสมัย สมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับ หรือว่าตรงกับสมัยและพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 นะครับ ก็ขนาด 4.15 เซนนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีการทำขึ้นมาช่วง เริ่มตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 นะฮะมีขนาดใหญ่กว่านั้นนะฮะประมาณ 7.2 เซนติเมตรนะครับ ทีนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องว่าสาเหตุที่ทำไม สมเด็จพระนารายณ์มหาราชเนี่ยส่งราชทูตไป ฝรั่งเศสคราวนี้นะครับ เริ่มต้นมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้นเนี่ย ประเทศยุโรปก็พยายามที่จะเดินทางเข้ามาค้าขายกับ ประเทศบ้านเรานะเพื่อจะมาซื้อพวกเครื่องเทศต่างๆ ยกตัวอย่างพวก พริกไทยนะครับกระวานกานพลูอะไรต่างๆ ที่เป็นเครื่องเทศที่ ยุโรปเขาเอาไปใช้ในเครื่องประกอบอาหารนะครับ ประเทศแรกที่จากยุโรปเข้ามาก็คือโปรตุเกสนะครับเขาจะแล่นเรือจากโปรตุเกสเนี่ย อ้อม แหลมกูดโฮปนะครับเพราะสมัยนั้นเนี่ยสมัย อยุธยาตอนต้นเนี่ยไม่มีคลองสุเอซนะครับคลองสุเอซมาสร้างขึ้นมาประมาณ 200 ปีประมาณนี้ฮะที่แล้วนั่นเอง โปรตุเกสเป็นประเทศแรกนะครับ ที่เข้ามาค้าขายในแถบนี้นะครับ มาตั้ง ฐานการค้าอยู่ที่อินเดียก่อนนะครับ แล้วก็มาเข้ามากรุงสยามในสมัยอยุธยารัชกาล สมเด็จพระรามาธิบดีที่2นะครับ ในสมัยอยุธยา ตอนต้นนะครับ ตั้งแต่ปี 2054 ครับ 2054 ก็ตกประมาณ 500 กว่าปีแล้วนะครับ โปรตุเกสเนี่ยทำคุณให้กับราชการไทยนะฮะในสมัยพระสมเด็จพระชัยราชาเนี่ย ตอนที่เราทำศึกกับพม่านะฮะ ก็ได้อาสาโปรตุเกสเนี่ยไปรบ สงครามเขาเรียกว่าสงครามเมืองเชียงไกรนะครับ ซึ่งไปรบกับพม่าคราวนั้นและมีความดีความชอบนะครับ ทางกรุงศรีอยุธยาก็เลย พระราชทานที่ดินให้ตั้งเป็นหมู่บ้านโปรตุเกสนะฮะซึ่งอยู่ใกล้ๆกับวัดชัยวัฒนารามนะครับ ประเทศยุโรปอีกหลายๆประเทศก็ตามโปรตุเกสเข้ามานะครับประเทศอีกประเทศหนึ่งก็คือฮอลันดา ฮอลันดาเนี่ยเข้ามานะฮะ ทำความชอบหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็ได้รับพระราชทานที่ดิน ในอยุธยาฝั่งตรงข้ามกับหมู่บ้านโปรตุเกสนะครับ มีความชอบอีกอย่างหนึ่งในปี 185 นะครับในการ ปราบกบฏปัตตานีนะครับ แล้วก็ได้สิทธิพิเศษทางการค้าหลายๆอย่างนะครับซึ่งยุคนั้นเนี่ย ประเทศยุโรปเนี่ยไม่สามารถเข้าไปค้าขายกับจีนโดยตรงนะครับ จะต้องอาศัย สำเภาไทยนะครับหรือสำเภาไทยซึ่งขนสินค้าไปขายเมืองจีนได้นะครับ เพราะเป็นเมืองไทยเนี่ยเป็นกรุงสยามเนี่ยเป็นประเทศที่ได้รับสิทธิพิเศษในการค้านะครับเพราะว่ามีการจิ้มกล้องส่งเครื่องราชบรรณาการมีความสัมพันธ์การทูตที่ดีกับจีนนะจีนก็อนุญาตที่จะส่งให้ สำเภาเข้าไปค้าขายได้โดยที่ไม่เสียภาษีนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิทธิพิเศษอย่างมากนะครับ กรุงสยามสมัยรัชอยุธยาเนี่ยได้ผลประโยชน์เป็นอย่างมากในการค้ากับจีนนะครับ ขั้นต่อมาเนี่ยฮอลันดาเขามีกำลังมากขึ้นไปตั้ง กองทัพอยู่ที่เกาะชวาอะไรพวกนี้นะฮะก็ เขาแข็งแกร่งขึ้นนะฮะ เมื่อตอนปี 2207 เนี่ยอยุธยาก็ทำสงครามกับ พม่านะครับ ในขณะที่สงครามกับพม่าเนี่ยเราจะต้องเอากำลังทหารทั้งหมดไปยันทาง ฝั่งพม่านะฮะ ฮอลันดาเขานั้นถือโอกาสนะ ถือโอกาสเอา กองทัพเรือมาปิดอ่าว การปิดอ่าวดูๆแล้วมันก็เห็นมีอะไรนะฮะแต่ว่าในยุคนั้นเนี่ยการค้าขายอะไรทั้งหลายเศรษฐกิจอะไรทั้งหลายเนี่ยการ ทั้งหมดเนี่ยมันอยู่กับการค้าขายทางทะเลนะครับซึ่งเป็นผลร้ายแรงมากนะครับ คราวนั้นเนี่ย ฮอลันดานะครับ ก็ส่งทัพเรือมาปิดซึ่งเราต้องยอมนะ ฮอลันดา ยื่นข้อเสนอห้าม เราไปค้าขายแข่งกับฮอลันดานะครับแล้วก็ต้องยอมเพราะว่า ภาวะคับขันแบบนั้นฮะเรามีเหตุอะไรที่ถูก บังคับหลายๆอย่างทางศึกทางด้านพม่าจะมาเจอศึกฮอลันดาอีก เราก็ต้องยอมนะเราก็ต้องยอมนะครับ ฮอลันดาก็ได้รับสิทธิ์นั้นไปนะพอต่อมานะฮะ ปี 2207 เนี่ย ฮอลันดาเป็นอ่าว จากนั้นนะฮะปี 2215 ก็ประมาณกับ 8 ปีหลังจากที่ฮอลันดาปิดอ่าวเนี่ย ฮอลันดา ทำศึกกับฝรั่งเศสนะครับอยู่หลายปีนะฮะ 2215 จนปี 2221 ก็ตกประมาณ 5 ปีนะครับ สงครามหนักมาก ไม่มีใครแพ้ใครชนะฮะแล้วก็เสียหายกันทั้งคู่นะฮะ ต้องเจรจาสงบศึกนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นอีก 2 ปีนะคือ 2223 เนี่ย สมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงเห็นว่า ฮอลันดาซึ่งเริ่มจะมาเป็นศัตรูกับเราเนี่ย เป็นศัตรูกับฝรั่งเศสด้วยนะหลังจากที่ฮอลันดารบกับฝรั่งเศสนะ สมเด็จพระนารายณ์มหาราชโดยความน่าจะเป็นว่าจากคำแนะนำของ คอนสแตนตินฟอลคอนนะฮะเจ้าพระยาวิชาเยนเนี่ยเลยส่งราชทูตนะฮะราชทูตไทยไปเจริญสัมพันธไมตรีกับฝรั่งเศสนะครับการส่งราชทูตคราวนี้ มี อะไรเบื้องหลังที่น่าสนใจก็คือเป็นการ สมดุลอำนาจระหว่าง ฮอลันดากับไทยเรา เพราะว่าการที่เราฮอลันดาจะมารบกับเราเนี่ยเราสู้ไม่ได้อยู่แล้วเพราะ อาวุธเขาดีกว่าเราเยอะนะครับ ก็ เราไปคบฝรั่งเศสสมเด็จพระนารายณ์นะก็เลยส่งราชทูตไปเจริญสัมพันธ์ไมตรีกับฝรั่งเศส ในปี 2223 หลังจากที่ ฮอลันดาสงบศึกกับฝรั่งเศสไปได้แค่2 ปี ซึ่งคราวนั้นเนี่ย มีผลดีมากนะครับ คือทำให้ฮอลันดาลดท่าทีก้าวร้าวกับไทยไปได้นะครับ แล้วก็อีก2 ปีต่อมาคือปี 2225 ก็ส่งราชทูตไปอีกครั้งหนึ่ง แต่คราวนั้นเนี่ยมีปัญหาคือว่าเรือล่มนะฮะซึ่งล่มจากทางนอกฝั่งมาดากัสการ์นะครับ ตอนนี้มาถึงปี 2229 ก็ส่งไปอีก ชุดหนึ่งนะก็เป็นชุดที่มีออกยาวิสุทธสุนทร ก็คือต่อมา ก็คือ พญาโกษาธิบดีปานนะครับ เราเรียกกันว่าโกษาปานนะครับ ไป เจริญสัมพันธไมตรีกับฝรั่งเศสนะครับ โดย เข้าเฝ้าพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 ที่พระราชวังแวร์ซายน์นะครับ เมื่อวันที่ 1 กันยายน ปี 2229 ซึ่งคราวนั้นเนี่ยต้องบอกว่าประสบความสำเร็จอย่างสูงอย่างมากๆเลยนะเพราะว่า ชาวฝรั่งเศส ตั้งแต่ คนพื้นๆจนถึงข้าราชการชั้นสูงถึงระดับพระมหากษัตริย์เนี่ย ชื่นชมท่านโกษาปานมาก เพราะว่าท่าน มีไหวพริบนะครับ แล้วก็มีความอ่อนน้อมนะฮะ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นที่โกษาปานเข้าไปในอยู่ในฝรั่งเศสเนี่ยเป็นที่ชื่นชมของชาวฝรั่งเศสของทั้งประเทศและเป็นที่เลื่องลืออย่างมากนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อกลับมาแล้วเนี่ยพระเจ้าหลุยส์ที่ 14เนี่ยก็ส่งพระสารมาชมเชยให้กับสมเด็จพระนารายณ์มหาราชว่าการสัมพันธ์ระหว่างไทยกับฝรั่งเศสนะฮะไม่มีอะไรดีเท่ากับทรงเลือกขุนนางที่มีอัธยาศัยดี มีความสามารถ มีมารยาทนะครับและมีเป็นที่ถูกใจของชาวฝรั่งเศสทั้งหมดนะและมีความฉลาด นะฮะแล้วก็นอกจากที่ พระเจ้าหลุยส์ที่ 14ยกย่องแล้วนะก็ บาทหลวงลาแชสนะแปลาแชสก็ได้สรรเสริญโกษาปานว่าท่านเป็นผู้ที่ฉลาดนะครับ มีความสุภาพ แล้วก็ชาวฝรั่งเศสเนี่ยมีความพอใจ ชื่นชมกับท่านโกษาปานอย่างมากนะครับ ซึ่งเป็นผลให้สถาบัน Académie Belles-Lettres นะฮะก็ได้สร้างเหรียญที่ระลึกให้เป็นที่ระลึกให้กับชื่อเสียงความคุณงามความดีของท่านโกษาปานคราวนี้ไว้ด้วยนะครับ ซึ่งเหรียญเนี่ยมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 4.15 เซนนะครับ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยก็จะมีรูป พระเจ้าหลุยส์ที่ 14 นะครับแล้วมีตัวอักษรว่า Ludovicus Magnus Christianissimus นะฮะ ซึ่งคำว่าลูโดวิคัสก็เป็นคำทับศัพท์นะครับว่า หมายถึงพระเจ้าหลุยนะครับ แมกนัสคือมหาราชนะฮะ Rex ก็แปลว่าพระเจ้าแผ่นดินคริสเตียนิสมุสก็ เป็นคำทับศัพท์ว่าเป็นชาวคริสต์นะฮะ ส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นรูป โคสปานกับอุปทูตตรีทูตเนี่ยเข้าเฝ้า พระเจ้าหลุยส์ที่ 14 ในพระราชวังแวร์ซายน์นะครับจะมีตัวอักษรว่า Fama Virtutis นะฮะ ด้านล่างนะฮะจะเป็นตัวอักษร ซึ่งเป็นภาษา ละตินนะครับบอกความว่า Oratores Regis Siam MDC LXXS VI นะครับซึ่งมีความหมายว่า Oratores เนี่ยเป็นภาษาละตินจะมีความหมายว่า Ambassador คือทูตนะฮะ Regis ก็คือ King นะฮะ สยามก็เป็นคำ ทับศัพท์นะครับส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นตัวเลขโรมันนะฮะ M คือ1,000 DC นี่ ก็600นะฮะ D ก็500 C ก็100นะฮะ ส่วน L ก็50นะ X ตัวนึงก็คือ30 50นะฮะ ก็อ่านได้ว่า 1,686 นะครับ 1,686 เท่ากับปี 2229 ในพ.ศ. นะครับ ซึ่งเหรียญนี้เนี่ยผลิต ขึ้นมาในสมัยรัชกาลพระนารายณ์มหาราชซึ่งตรงกับรัชกาลพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 นะครับเป็นเหรียญเล็กๆนะครับส่วน หลังจากนั้นแล้วเนี่ยมาถึงสมัยรัชกาลที่ 5 เนี่ยก็มีการทำเหรียญเนี่ยขึ้นมาใหม่นะครับ โดยที่ทำเป็นเหรียญใหญ่ขึ้นนะขนาด 7.2 เซนนะฮะ ซึ่งด้านหน้าด้านหลังก็คล้ายๆกันนะ แต่ว่าตัวหนังสือประกอบต่างกันนะฮะตอนนี้เราจะมาพูดถึงเหรียญเล็กก่อนนะฮะว่าด้านหน้าเนี่ย มันจะมีตัวอักษรหลายแบบนะครับที่อยู่ด้านล่างของพระเจ้าหลุยส์ที่ 14นะ อย่างแรกก็คือไม่มีชื่อ ผู้ออกแบบนะครับแบบที่สองก็มีตัวอักษรว่า LI นะครับ LI เนี่ย เดาไม่ถูกว่าเป็นอะไรนะฮะแต่ว่า ถ้าพูดถึง ตัวเลขโรมันแล้วนะ L คือ 50 I ก็คือ 1 นะฮะก็คือว่า หมายว่า 51 อาจจะเป็นปี รัชกาล พระเจ้าหลุยส์ที่ 14 ครองราชย์ปีที่ 51 ก็ได้นะครับอันนี้ต้องไปดูคนใหม่ต่อไปสักมันจะมีชื่อของผู้ปั้นแบบของเหรียญนะฮะ จะมีคำว่า I นะฮะแล้วก็ Morger F นะฮะ ซึ่ง เป็นชื่อของ Graver นะ Graver ก็คือผู้ที่ปั้นแบบ ชื่อชองมอร์เกอร์นะฮะ ซึ่งเป็นผู้ปั้นแบบคราวนี้นะฮะ ส่วนสำหรับเหรียญที่ทำในยุคหลังๆเนี่ย ก็จะมี2แบบนะฮะอย่างแรกก็คือ อันนี้นะฮะซึ่งเป็นเรียกว่าแบบ R ใหญ่นะครับ R คือตัวอักษร R ที่อยู่ใต้ พระรูปของพระเจ้าหลุยส์ที่ 14นะมี R ทั้งคู่นะครับ แต่ว่าตัว R ทั้งสองอันเนี่ยไม่เท่ากันนะฮะ อันนี้เขาเรียกว่า R ใหญ่ ส่วนอันเนี้ยที่ทำที่หลังนี่ก็เรียกว่าอาเล็กนะฮะ ซึ่งลักษณะอาใหญ่เนี่ยดูข้อแตกต่างกันอยู่ที่พระพหาตรงไหล่ของพระเจ้าหลุยส์ที่ 14นะจะเป็นผู้นะเป็นผู้ประมาณ 5-6 ผู้นะ ส่วนแบบอาเล็กเนี่ย ได้พระพหา ตาไหล่ของพระเจ้าหลุยส์ที่ 14จะเป็นรูปหัวหนังสิงโตนะฮะหนังสิงโตซึ่งเป็นเครื่องหมายของพระเจ้าแผ่นดินนะฮะ ต่างกันแค่นี้เองนะเดี๋ยวจะดูให้เอารูปข้อแตกต่างของทั้งสองเหรียญมาให้ดูครับสำหรับอาใหญ่เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่ทำขึ้นมาช่วงประมาณช่วงสมัยรัชกาลที่ 5 นะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นก็จะ ต่อมาจะทำเป็นตัวอาเล็กนะครับ ปั้นแบบโดยผู้เดียวกันนะฮะคือโจเซฟโรติเอนะครับซึ่งในวงการสะสมในเมืองไทยเนี่ย จะแปลคำว่า R ว่า restrike นะฮะจริงๆไม่ถูกนะ ไปค้นคว้าจากที่ฝรั่งเศสนะพวกที่เขา เชี่ยวชาญเกี่ยวกับ graver คือผู้ปั้นแบบเหรียญต่างๆตั้งแต่โบราณมาเนี่ย เขาจะบอกว่าตัว R เนี่ยเป็นชื่อย่อของโจเซฟโรติเอสนะครับ โจเซฟโรติเอสซึ่งเป็นผู้ปั้นแบบเหรียญนี้ขึ้นมาครับตั้งแต่สมัย พระนารายณ์มหาราชนะครับในยุคนั้นแล้วนะครับ เหรียญทั้งหมดที่ว่าทำมาเหรียญเล็กเหรียญใหญ่เนี่ยทำโดยโรงกษาปณ์กรุงปารีสนะครับโมเนเดปารีนะครับซึ่งเหรียญเล็กที่ขนาด 4.15 เซนติเมตรเนี่ย ขอบเหรียญเนี่ยจะไม่มีตีตา อะไรเลยนะเป็นขอบเปล่าๆเรียบๆนะแต่ว่าเหรียญที่ทำขึ้นมาเป็นรูปเหรียญอาใหญ่เนี่ย จะมีตีตรานะเป็นตรา ตีตราเขาเรียกว่า cornucopia นะเป็นเครื่องหมายมงคลตั้งแต่สมัย กรีกโรมัน ใช้มาจนถึงปัจจุบันนะ เป็นเครื่องหมาย มาจากเขาแกะนะครับซึ่งมี พืชพันธุ์ธัญญาหารออกมาจากเขาแกะตลอดเวลาไม่มีขาดสายซึ่งเป็นเครื่องหมายแห่งความอุดมสมบูรณ์ของกรีกโบราณนะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็จะมี ตัวอักษรเป็นภาษา ฝรั่งเศสว่าเป็นบรอนซ์นะอาชองก็จะเป็นเนื้อเงินอก็จะเป็นทองคำนะครับอันนี้ เป็นข้อสังเกตแล้วเหรียญเนี่ยเท่าที่ผมเคยไปฝรั่งเศสเนี่ย ช่วงประมาณปี 2540 เนี่ยก็ยังมีขายอยู่นะฮะ แต่จะเป็นรุ่นนี้นะจะเป็นรูปรุ่นที่เรียกว่าเขาเคลือบพลาสติกนะเนื้อจะมันๆหน่อยนะ แล้วก็หลังจากนั้นไปใหม่ก็ไม่มีละหมดละก็จะทำมาเป็นช่วงๆนะครับ นี่ยังเป็น ของที่ยังขายอยู่ในยุคหลังๆนะครับ ซึ่งเหรียญพวกนี้มันก็จะมากับกล่องนะฮะกล่องนี้ก็จะเป็นกล่องฝาปิดของโมเนโดปรีนะ แล้วในกล่องก็จะมีขาตั้ง ขาตั้งสำหรับเอาเหรียญ ระวางตั้งโชว์ได้ นะครับ อันนี้เป็นของที่มาจากโรงกษาปณ์กรุงปารีส ก็สำหรับเหรียญเนี่ยเหรียญโกษาปานเนี่ยต้องบอกมีทำอยู่หลายๆรุ่นมากนะครับ แล้วก็ในยุคหลังเนี่ยก็มีการที่จะ สร้างอนุสาวรีย์เป็นที่ระลึกให้กับท่านโกษาปานนะฮะที่เมืองเบรสนะฮะเมืองเบรสอยู่เมืองชายฝั่งของประเทศฝรั่งเศส ซึ่งเป็นเมืองที่ท่าน โกษาปานเนี่ยขึ้นฝั่งประเทศฝรั่งเศสเป็นครั้งแรกนะครับ และมีการเปิดอนุสาวรีย์เมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ปี 2563 ซึ่ง สร้างขึ้นเพื่อเป็นเกียรติยศให้กับท่านโกษาปาน ซึ่งสร้างความสัมพันธไมตรีที่ดีกับระหว่างไทยกับฝรั่งเศส